ปั่นจักรยานมาถึงป้ายรถเมล์พอดีนะครับผม ถึงป้ายรถเมล์พอดีก็คงจะอัปเดตสถานการณ์กันตรงนี้แหละครับ ว่าเป็นยังไงบ้างมันไม่มีคนนะครับ มันสะดวกอยู่ในป้ายรถเมล์นะครับ ก็ไม่มีคนไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ถ้าไปห้องมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับกลับจากทำงานมาถึงครึ่งทางพอดีนะครับ ก็ อัปเดตสถานการณ์ดูข่าวๆกันบ้างรู้ไว้ใช่ว่านะครับ ผมไม่ใช่เรารู้เพื่อมาเก็บมาคิดวิตกกังวลนะครับ เรา ดูเรารู้ เราก็ได้รู้จักระแวดระวังตัวเองว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะดูสถานการณ์แล้วโควิด สิบเก้า คง ไม่หมดไปจากโลกนี้เร็วๆแน่ๆนะครับ ผมยังยังอยู่อีกเราอีกนานนะครับ ยังมีการติดเชื้อนะครับ เพิ่มขึ้นเยอะขนาด บางประเทศนะครับ ที่ว่ายอดผู้ติดเชื้องดงดลดไปเป็นเกือบเป็นเดือนไม่มีพบผู้ติดเชื้อก็ยังกลับมามีใหม่นะครับ หลายหลายหลายประเทศก็เหมือนกันครับผม ครับผมเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รายงานประจำวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ โอเคนะครับ มาดูกันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ หายใจไม่ออก ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับผม เราจะไปตามติดดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันนะครับ ไม่รู้ว่าเมืองไทยเราเป็นอะไรกันนักหนานะครับ ช่วงนี้ ยอดผู้ติดเชื้อยังพุ่งอยู่นะครับผม ยอดผู้เสียชีวิตและผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ยังยังพุ่งยังอยู่ในระดับที่ว่าไม่ได้ต่ำลงนะครับ ยัง ยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม ครับเรามาดูก่อนนะครับว่าก่อนที่จะไปเมืองไทยดูที่สิงคโปร์ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สถานการณ์ในสิงคโปร์วันนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับให้รถผ่าน ให้รถผ่านไปก่อนครับ เสียงรถนะครับ ผมจอดอยู่ป้ายรถเมล์นะครับ ก่อนถึงที่พักนะครับ กลับจากที่ทำงานพอดีก็เลยแวะนะครับ ผม แวะ อัปเดตข่าวสารกันซะก่อนแล้วค่อยกลับไปห้องครับผมเพราะว่าในห้องไม่สะดวกครับผม โอเคนะครับ เราจะดูโควิด สิบเก้า ในสิงคโปร์นะครับ ข้อมูลโควิด สิบเก้า อัปเดตโดยกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์นะครับ ข้อมูลตั้งแต่ ตอนกลางวันนะครับ เพราะว่ารายละเอียดจะมาในรอบดึกนะครับผม ตอนกลางวันสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ในเขตชุมชนมีติดเชื้อ สิบห้า รายนะครับ ในสิงคโปร์นะครับ เขตชุมชนภายในประเทศนะครับ สิบห้า รายนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เขตชุมชน สิบห้า รายนะครับ ส่วนในหอพักคนงานวันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับในหอพักคนงานไม่พบนะครับวันนี้ แล้วก็ ยังมี เคสนำเข้าจากต่างประเทศอีกสิบห้ารายนะครับ รวมทั้งหมดก็เป็นสามสิบรายนะครับรวมเป็นสามสิบราย สิบห้ารายภายในประเทศแล้วก็สิบห้านำเข้าจากต่างประเทศครับแต่ในหอพักคนงานก็โอเคนะครับวันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับผม ครับ สำหรับแรงงาน ในสิงคโปร์ก็แรงงานไทยแรงงานต่างชาติก็ทยอยกันฉีดวัคซีนกันแล้วก็ ตรวจ โควิดกันตลอดนะครับทุกสิบสี่วันนะครับรายชื่อผมก็มาแล้วนะครับเดือนหน้าผมก็ต้องสตาร์ทเริ่มแล้วนะครับ ก็ต้องเริ่มตรวจตามที่เขากำหนดมานะครับสองอาทิตย์ตรวจทีหนึ่งนะครับสิบสี่วันตรวจทีหนึ่งนะครับผม สำหรับ สิงคโปร์นะครับดูรายละเอียดกันวันนี้มันก็มีเท่านี้นะครับ สิบห้ารายในชุมชนแล้วก็สิบห้าใน นำเข้าจากต่างประเทศรวมทั้งหมดเป็นสามสิบไม่มีติดเชื้อในหอพักคนงานนะครับสำหรับข้อมูลเมื่อวานนะครับข้อมูลตั้งแต่เมื่อวานที่ได้รับออกจากโรงพยาบาลสิบสองรายนะครับ แล้วก็ยอดผู้ป่วยที่หายสะสมแล้วก็ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะครับผม ครับ และที่กำลังรักษาอยู่ตอนนี้ก็ ห้าร้อยสามสิบหก รายในห้าร้อยสามสิบหก รายนี้เป็นแยกส่วนอยู่นะครับในส่วนที่อยู่โรงพยาบาลจริงๆก็สองร้อยสี่สิบสาม รายนะครับเอ่อแล้วก็ในห้อง ไอ ซี ยู ก็ยังมีนะครับผม แล้วก็ใน ไอ ซี ยู ยังมีสองรายนะครับสำหรับยอดผู้เสียชีวิตนะครับไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับในสิงคโปร์ ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มครับ แล้วก็ ยอดผู้เสียชีวิตสะสมทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ที่สามสิบสองรายนะครับเริ่มตั้งแต่มีการระบาดมานะครับจนถึงทุกวันนี้สามสิบสองรายเท่านั้นนะครับในสิงคโปร์ที่เสียชีวิตเพราะโควิด สิบเก้า ครับผม เราไปดูที่เมืองไทยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่เมืองไทยของเรานะครับผม ข้อมูลประจำวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม มีรายงานว่านะครับเมืองไทยเรานะครับมีเชื้อกลายพันธุ์แล้วนะครับผม นี่ก็ข้อมูลยืนยันแน่ชัดเท่าไหร่ผมก็อ่านตามข่าวที่เห็นมานะครับเราก็ไม่ได้ตระหนกตกแต่แตกตื่นแต่ได้เราต้องตั้งตนอยู่ในความระมัดระวังนะครับเราก็รู้จักป้องกันตนเองนะครับผมไม่ใช่ว่าเราวิตกกังวลเสียจนเกินเหตุนะครับผมก็ตั้งตนอยู่ในสตินะครับผม เหมือนบอกว่าเชื้อกลายพันธุ์นะครับ สี่จุดสามหกจุดสาม นะครับ หรือที่ถูกเรียกว่า โควิดสายพันธุ์ไทยนะครับจากการเปิดเผยว่าอังกฤษมีข้อมูลที่น่าสนใจมากที่เช่นเชื้อนี้ไม่เคยระบาดในไทยเลยนะครับเพียงแต่พบที่ไทยเป็นที่แรกเท่านั้น แต่การรับรู้ข้อมูลทุกด้านทุกมุมก็น่าจะทำให้ไทย มีการรับมือที่ดีขึ้นนะครับหากต้องเจอในประเทศนะครับผม สี่จุดสามหกจุดสาม นะครับพบที่ไทยแต่ไม่ได้ระบาดนะครับผม ก็มันจะมีเชื้อกลายพันธุ์นะครับแต่ละประเทศก็ <laughs> เราก็ ศัพท์ทางการแพทย์นะผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมอันนี้ก็ก็อ่านตามข่าวที่มาแต่ว่าความแน่ชัดเจนแน่นอนที่ไหนเราก็อ่านฟังหูไว้หูไว้ด้วยนะครับผมแต่เราก็ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทนะครับผม โอเคนะครับเราจะมาดูที่เมืองไทยเราว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ สถานการณ์ในเมืองไทยนะครับ หยุดรถมาครับแล้วหยุดรถเมล์มาจอดครับจอดรับผู้โดยสารครับผม ครับโอเคนะครับเรามาดูที่เมืองไทยของเรานะครับสถานการณ์ในเมืองไทยของเราประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับข้อมูลวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ผู้ป่วยรายใหม่นะครับในวันนี้นะครับบวก สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายนะครับพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ สำหรับในจำนวน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายนี้นะครับ เป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ รายครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะครับ แล้วก็ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนอีก หนึ่งพัน กับเจ็ดสิบสาม รายครับผม แล้วก็ยังมีจากเรือนจำนะครับผู้ต้องขังในเรือนจำอีกนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ รายครับผม แล้วก็ยังมีอีกนะครับผู้เดินทางจากต่างประเทศที่เข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับ หรือว่าอยู่ในขั้นตอนการกักตัวนะครับก็ตรวจพบติดเชื้อ สิบแปด รายนะครับผมรวมทั้งหมดก็เป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า รายประจำวันนี้นะครับ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ครับ สำหรับ รอรถไปก่อนนะครับ <laughs> แป๊บนึง สำหรับยอดผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมทั้งหมดผมจะนับตั้งแต่เริ่มมีการระบาดมานะครับตั้งแต่การระบาดตั้งนับรวมทั้งปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วปีหกสามจนถึงณตอนนี้ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับในเมืองไทยของเรานะครับ แล้วก็ สำหรับ ผู้หายป่วยวันนี้ก็หายป่วย ก็ สี่พัน กับ สี่สิบสี่ รายนะครับผม และยอดผู้ หายป่วยสะสมตั้งแต่ปี หกสาม นะครับถึงวันนี้นะครับก็ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะครับที่หายป่วยทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ตอนนี้ก็ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายนะครับ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายที่ยังรักษาตัวอยู่นะครับผม แล้วก็ สำหรับวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สามสิบสี่ รายนะครับ สามสิบสี่ รายเสียชีวิตเพิ่มในวันนี้นะครับ รวมยอดผู้เสียชีวิตนะครับ รวมยอดตั้งแต่ปี หกสาม เลยนะครับ จนถึงณวันนี้ก็จากข้อมูล ทั้งหมดตอนนี้ เก้าร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับผม เก้าร้อยห้าสิบสี่ รายยอดผู้เสียชีวิตในเมืองไทยของเรานะครับ เกือบพันแล้วนะครับผม แต่ไม่ใช่นับเฉพาะปีนี้นะครับ รวมนับรวมรวมตั้งแต่มีการระบาดมานะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ โอเคครับ ก็ มีเท่านี้นะครับผม ก็สถานการณ์มันไม่รู้ว่ามันจะ หมดไปจากโลกเราตอนไหนนะครับ ยังลำบากกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะหมดจะหายไปสักทีตอนไหนเนาะ เราก็ต้องทำไมนะครับ ต้องเรียนรู้สู้กับมันไปนี่แหละครับผม ก็ลำบากลำบนกันทุกอย่างนะครับ ผมเองเป็นแรงงานต่างชาติที่อยู่ในสิงคโปร์ อยู่ในหอพักคนงานก็ยิ่งลำบากครับผม จะซื้อกับข้าวเข้าร้านเข้าอะไรก็ไปไม่ได้นะครับ ไปไหนมาไหนก็ยังลำบากนะครับ ผมก็ไปได้แต่ร้านมินิมาร์ทที่หน้าที่พัก ก็ต้องรอคิวรอแลกบัตรให้เขาเข้าไปนะครับ เราจะเข้าไปทีเดียวหลายคนก็ไปไม่ได้ เขาจะให้ทยอยเข้าไปนะครับ เป็นชุดเป็นชุดแล้วก็ออกมานะครับ ก็สุ่มเสี่ยงเราก็ไม่รู้ว่า คนที่พักอยู่ที่เดียวกันที่หอพักเดียวกันเข้าไปร้านเดียวกันนะครับ เขาไปไหนมาไหนมาบ้างว่าที่ทำงานของเขาอาจจะมีคนพักอยู่หลายที่มาทำงานร่วมกันนะครับ มันก็กลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตามไซต์งานก่อสร้างบริษัทรับเหมานะครับ บริษัทแม่ประมูลงานมาก็จ่ายให้บริษัทลูกๆนะครับ ไม่รู้กี่สิบบริษัทแต่ละไซต์งานนะครับ ไปทำงานร่วมกันทีนี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งรับเชื้อมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เราก็ไม่รู้และคนที่มาจากชุมชนที่เป็นพวก staff หรือว่า supervisor อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่คนงานเขาก็พักอยู่ที่แฟลตที่คอนโดหรือว่า พักอยู่ตาม เอช ดี บี แฟลตนะครับ ก็ได้รับเชื้อมาในการเดินทางครับต้องนั่งรถเมล์รถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ เพราะมันมีเคสชุมชนอยู่นะครับ ก็ ก็กลัวกันนะครับผมเพราะแรงงานเราก็ส่วนมากเราก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับ คือตัวตรงไปที่ทำงานกลับกลับมาแค่หอพักนะครับ ไม่ได้ไปไหนมาไหน ไม่ได้ไปเข้าร้านเข้า coffee shop หรือร้านอาหารอะไรตรงไหนนะครับ ครับผมไปไหนมาไหนก็ยังลำบากนะครับผมแม้แต่จะซื้อกับข้าวในที่พักก็ยังลำบากนะครับผม โอเคนะครับ ก็สู้ไปตามสถานการณ์ตามสภาวะนะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะ หมดสิ้นไปจากโลกเราตอนไหนนะครับ สถานการณ์อย่างนี้ยังมันมันไม่มีวี่แววว่าจะยุติลงง่ายๆนะครับผมเพราะว่าสิงคโปร์ช่วงหนึ่งก็ไม่มีการติดเชื้อก็ผ่านไปเป็นเดือนก็ยังกลับมามีอีกนะครับผม ขนาดว่าในหอพักไม่มีขาด ขาดช่วงไปไม่มีติดเชื้อเป็นเดือนนะครับยี่สิบแปดวันไปแล้วก็ก็ยังกลับมามีได้นะครับในชุมชนก็เหมือนกันครับผม ครับ ทุกคนก็ ไม่ใช่เราดูข่าวดูแล้วจะมาเก็บมาวิตกกังวลนะครับผมเราดูเพื่อมาไว้เตือนสติเราระมัดระวังระแวดระวังรู้ข่าวรู้ข่าวอะไรอะไรไว้บ้างก็ยังดีนะครับรู้จักระวังเนื้อระวังตัวกันนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจกันตลอดมานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับว่าวันหลังวันหน้าค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ